สวัสดีครับผมฟิวที่ปรึกษาการขายสยามนิสสันอุบลราชธานีนะครับผม วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า nissan Kicks นะครับ e-POWER ตัวนี้นะครับจะเป็น อ่า Gen หนึ่งนะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นสีส้มหลังคาดำนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่นะครับหนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน นะครับผมมาดูตัวรถกันเลยนะครับ อ่ามาดูที่โลโก้นิสสันตัวนี้ครับเป็นอ่าตัวนี้จะเป็นอ่าโลโก้ ซ่อนด้วยอ่า เซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ตรวจจับวัตถุด้านหน้าครับเตือนก่อนชนมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้ระบายความร้อนนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับผม นะครับไฟนะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟอ่า อ่า แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีคิ้ว กันชนด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ ในตัวนี้นะครับ ไปดูล้อเลยนะครับ ล้อนะครับตัวนี้นะครับล้อจะเป็นล้อแม็กครับอลอยนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางนะครับ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า นะครับผม กระจกนะครับจะกระจกตัดด้วยโทนสีดำนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี แล้วก็มีกล้องมาให้ด้วยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ ไปดูภายในกันเลยนะครับ กระจกนะครับผมจะมาให้เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ blind spot นะครับ จุดอับสายตามนะครับ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยอ่า multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยอ่า V-shape นะครับสามก้านนะครับผม ก็จะมีระบบ cruise control นะครับ แล้วก็ความเร็วแปรผันตามรถด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็หน้าจออ่าตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผม ที เอฟ ที นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอนะครับของ Nissan Connect นะครับผมขนาด แปด นิ้วนะครับมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มา แอร์นะครับ แอร์เป็น แอร์ Auto นะครับผม แล้วก็ Push Start นะครับจะอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ระบบ
ตัวนี้จะเป็น ชุดขับเคลื่อนนะครับ เป็นจอยนะครับผม
ห้องเครื่องตัวนี้นะครับผมจะเป็นห้องอ่าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับเพื่อเอามาปั่นกระแสไฟใช้ทำงานปั่นกระแสไฟเฉยๆนะครับเป็น แรงม้านะครับ gen แรกจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแรงม้านะครับผม สี่พัน ถึง แปดพันเก้าร้อย เก้าสิบสอง นะครับ รอบต่อนาทีนะครับผมแล้วก็ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ ห้าพัน ถึง สาม พันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ครับเติมน้ำมันนะครับจะเป็น เบนซินนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าห้า ยี่สิบ ได้นะครับผมเติมน้ำมันเพื่อมาช่วยปั่นไฟนะครับ ครับมาดู ข้างใน ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ เบาะนะครับให้มาเป็นเบาะหนังนะครับผมตัวนี้นะครับสะท้อนความร้อนนะครับแล้วก็มีที่เก็บสัมภาระนะครับให้ด้วยแล้วก็ มีถุงลมมาให้ด้วยนะครับทั้งหมด หกลูกนะครับผม แล้วก็กระจกมองหลังนะครับเป็นกระจก สามารถดูกล้องได้ด้วยนะครับกระจกมองหลังตัวนี้นะครับผม แล้วก็ลำโพงนะครับให้มาทั้งหมดหกลูกเลยนะครับลำโพงครับ ครับมาดูผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมตัวนี้ก็ให้มากว้างขวางเลยนะครับตัวนี้สูงร้อยแปดสิบเก้าสิบนั่งได้สบายนะครับแล้วก็มาข้างหลังมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับผมครับแล้วก็มีไฟ ตกแต่งให้ด้วยนะครับภายในห้องโดยสารครับ แล้วก็พับเบาะได้นะครับสี่สิบ หกสิบนะครับผม ข้างหลังนะครับผมข้างหลังก็จะมีครีบฉลามให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้องกระจกมองหลังนะครับ แล้วก็ไฟฟ้านะครับแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้ก็มีชุดแต่งของตัว Kicks คันนี้มาให้ด้วยนะครับผม ก็ไฟนะครับไฟเป็นไฟแบบมุมแมลงนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับไฟไฟหลังครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ สี่จุดนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับเราพามาดูเจ้า nissan Kicks e-POWER Gen หนึ่งนะครับสีส้มหลังคาดำนะครับตัวนี้นะครับค่าสีมีค่าสีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับจัดแคมเปญพิเศษนะครับส่วนลดนะครับตอนนี้นะครับผมให้ไปเลยนะครับ สองแสนนะครับผมหรือฟรีดาวน์นะครับได้เลยนะครับในรุ่นนี้นะครับ ครับก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเซฟิวครับสวัสดีครับ